สวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่ครับวันนี้มาถ่ายทำมิวสิกวิดีโอ เพลงส่งใจไปทรส รามวิมลเมืองและน้องขวัญตาดาราพร สาวทรสนะครับซึ่งเป็นผลงานเพลงของอาจารย์เปียกปัญญา และได้รับการสนับสนุนจากท่านพระครูด็อกเตอร์ประโชติกิจจาพรผอ.โรงเรียนท้าวราชสงเคราะห์นะครับวันนี้เรามาอยู่กันตรงนี้สตูดิโอนะครับ ตอนนี้กำลังแต่งหน้าเสริมหน้ากันนิดหนึ่งนะครับ นะครับนี่น้องขวัญตาดาราพร คนละเทปแล้ว นี่น้องต้อมนะครับ หนุ่มหล่อคนเก่งครับเจ้าของห้องบันทึกเสียงเจ้าของสตูดิโอโอ้โหเยอะแยะมากมายเลย ครับนี่ภายในครับตอนนี้กำลังเตรียมงานกันอยู่
พอมี
วันนี้เราถ่ายกันในสตู
กลางนั้นทีนี้แสงค่อยๆขึ้นมาไอ้ตกข้างหลังนั้นตา ค่อยๆขึ้นมาเวลาบีมมาถึงตรงกลาง นึกออกไหม
นี่ทีมงานมืออาชีพนะครับทีมงานมืออาชีพหมดเลยตรงนี้ครับหนุ่มหล่อไฟแรงหมดครับทุกคน
ไม่คือลมณ์ดีคือคิดเฉยๆไม่ดีแล้วมันดี ดีแล้วที่บอก ทำไมอ่ะ พี่ก้องจะมีอะไรให้ทำไง
เป็นสตูใหญ่โตครับมีห้องบันทึกเสียงมีการตัดต่อวิดีโอถ่ายทำมิวสิก นี่สวยงามมากครับโดยน้องต้อม
เนี่ยพอเนี้ยทีนี้ค่อยๆขึ้น
ห้องบันทึกเสียงนี้อยู่ตรงไหนอะน้อง
อยู่ด้านบนครับกำลังดำเนินการอยู่ใกล้เสร็จแล้วครับ
ไม่ตรงเนี้ยตรงเนี้ย ตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ใช่อ๋อ
ที่ตรงนี้ที่ตรงนี้
ตลาดนาพลุครับอำเภอพระพรหม
ตลาดนาพรุอำเภอพระพรหมนะครับศิลปินท่านใดต้องการก็มาตรงนี้เบอร์โทรศัพท์
0817194438 ครับ
โอเคครับผมได้ทุกเรื่องไปทำอะไรบ้างทำอะไรบ้าง
One Stop Service ครับ
โอ
ถ่าย้ทำบันทึกเสียงตัดต่อ ทำเพลงถ่าย MV
สุดยอดมากครับฝากไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามีแดนเซอร์ด้วยนะครับมีแดนเซอร์ เป็นเพลง แก้กันนะครับรามวิมลเมืองร้อง ส่งใจไปทรสทรสคือท้าวราชสงเคราะห์นะครับ และน้องขวัญตาดาราพรร้อง สาวทรสรอรักนะครับ
ไม่คือแบบ
แดนเซอร์แต่งตัวนี้แดนเซอร์อยู่นี่
เดี๋ยวกำลังแต่งตัวอยู่
เดี๋ยวมีแดนเซอร์เลยพร้อมนะครับ ครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะ นี่คือน้องชายคนเก่งครับโอ้หนึ่ง
สวัสดีครับ
เกียรตินนท์ทองรอดเจ้าของเพลงไอ้ไข่วัดเจดีย์กุมารเทพแห่งแดนใต้ นะครับวันนี้นำน้องๆแดนเซอร์สาวสวยมาไม่โป๊นะไม่โป๊นะ
ไม่โป๊ครับ
ทำ น้องๆจากราชภัฏ
วิไลนาฏศิลป์
อ๋อวิไลนาฏศิลป์นครศรีธรรมราช สวยเพ่ แล้วฝากเพลงของน้องหนึ่งไว้ด้วยมีเพลงอะไรบ้างตอนนี้
ตอนนี้เพลงล่าสุดนะครับก็คือเพลงไอ้ไข่วัดเจดีย์กุมารเทพแห่งแดนใต้ครับแล้วก็ในตอนนี้ที่เพิ่งปล่อยไปเป็นเพลงเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้าครับเป็นบทเพลงเทิดวิสิตศิลปินสืบศิลป์ไทยนะครับ
เพราะมาก โอ้โหขนลุก โอ้โหขนลุกเลย
ครับ
เงี้ย
ฝากทุกท่านติดตามด้วยนะครับ
ครับผมฝากไว้ด้วยครับหนึ่งเกียรตินนท์ทองรอด น้องชายที่น่ารักครับสวยเพลงครับสวยเพลงครับ นาฏศิลป์ <laughs> โอเคครับขอบคุณมากนี่ลง YouTube นะ ลง YouTube ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ <coughs> อาจารย์ กราบนมัสการพระครู ด็อกเตอร์ประโชติกิจจาภรณ์ครับท่านเป็นผอ.โรงเรียนท้าวราชสงเคราะห์นะครับ ท่านอุปถัมภ์กับสองคนนั้นเพลงนี้ สุดยอดมากครับวันนี้ท่านพระครูมาด้วยนะครับ
เสียบเบสเลย เสียบเบสเลย
และนี่คือคนแต่งครับอาจารย์เปียกปัญญาสุวรรณทิพย์ครับคนนี้เก่งทุกเรื่องหลายเรื่องเลยนะครับ พูดถึงสองเพลงนี้หน่อยครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่ชมอะไรของพี่รามอยู่
ตอนนี้จะลงยู
ไลฟ์สด
ไม่สดกำลังจะลง YouTube
อ๋อครับผมแฟนเพลงของลุงรามวิมลเมืองนะครับกับป้าขวัญ
<laughs> พี่พอ
เอาพี่
<laughs> ครับ
ยังไงนะยังไงเมื่อกี้มันไงมันใช้ตั้งตัว
เพลงสองเพลงนี้ครับที่มาที่ไป ส่งใจไปทรสแล้วก็สาวทรสรอรัก
อ๋อครับผมด้วยความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระครูประโชติกิจพรด็อกเตอร์ครับซึ่งท่านเป็นผู้รับอนุญาต
รอเธอรอเธอ ครับ
โรงเรียนการกุศล ของวัดครับในพุทธศาสนานั่นคือโรงเรียนพระราชสงเคราะห์
ครับ
แล้วก็ท่านมีแนวคิดที่ว่าอยากให้ศิษย์เก่าที่จบไปแล้วนั่นกลับมาทำร่วมกันสร้างกองทุนการศึกษากับน้องๆเยาวชนแห่งโรงเรียนพระราชสงเคราะห์
ครับ
ก็เลยมีแนวคิดให้น้องเปี๊ยกปัญญาครับได้มีการรับใช้พระเดชพระคุณพระครูประโชติกิจจาภรณ์ในการแต่งเพลงและก็ให้กับโรงเรียนครับครับ
ครับ ครับผมขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับมีความสุขมากๆนะครับฝากด้วยนะครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ครับ
สุดยอดค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
สุดยอดมากมายค่ะ
ขอบคุณมากครับ